เริ่มต้นของความใจเกเรหนุ่มหมวกแดงที่มีความฝันที่จะเป็นราชาใจเกเรอันดับหนึ่งของโลก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย
ใครที่มองหาร้านกด game pass นะครับผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ Dion Shop นะครับผม rate แปดนะครับมีบริการกด game pass และก็อื่นๆนะครับผมนะก็เข้ามาดูได้นะครับนะอ่าอาจจะเป็น rate เก้านะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ rate แปดกับ rate เก้านะครับโอเคนะก็ฝากมาเติมหรือมาอะไรกันด้วยนะครับโอเคครับผม
เปิดมาผมก็ใจเกเรเลยเพราะผมไปแอบดูพี่โตมาและผมก็เห็นไอ้หนุ่มหนึ่งหนึ่งคนกำลังฟาร์มอยู่ ผมรู้สึกโมโหที่เขามาฟาร์มของผมผมเลยเข้าไปเลยตุยด่าเขา ตายไปซะ เจ้านะ และผมก็รู้สึกว่าผมลืมรับอะไรไปบางอย่างนั่นก็คือผมลืมรับ quest นั่นเองแต่ผมก็ยังไม่ได้เอะใจเลยนะตอนนั้นผมก็ยังตีไปเรื่อย เพราะผมยังไม่รู้นั่นเองแต่ผมรู้สึกแล้วว่าผมไม่ได้รับ quest ผมเลยไปรับ quest เลยทันที และแล้วผมก็เห็นทหารเรือหนึ่งนาย ผมก็เลยต้องฆ่าเขาฮันแน่อยากโยนได้สูงใช่ไหมล่ะ
อันแน่อยากโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
แล้วผมรู้สึกขี้เกียจฟาร์มผมเลยขึ้นไปข้างบนและยืนดูเขาฟาร์มนิดหน่อยอ้อย ช่างขี้เกียจฟาร์มซะเหลือเกิน ปล่อย skill ไปเพื่อความเท่ ยืนดูเขาฟาร์มนิดหน่อย แล้วก็เข้าไปลาดอย่างชั่ว แล้วผมก็ใช้ skill ของดีโอสักพักผมใช้ skill ของดีโอสาวาอุโด ไม่ใช่หรอกเน็ตกูกาก แล้วผมก็ได้ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม และแล้วผมก็เวลสี่สิบผมรู้สึกว่าผมเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ผมเลยรับ quest อันแรก แล้วจะไปตีตัวนี้ ผมรู้สึกมันจะกากแต่มันไม่ใช่เลยมันอึดมากอือตีแทบไม่เข้า หรือผมไม่มี damage ทั้งต่อยทั้งเตะโอ้โหไม่อันตราย เขียนอะไรไว้น่ะหำไม่ใช่แล้ว ตีไปอืมอืมตายซะ แล้วผมก็มาดูผลสักนิดนึงผมรู้สึกว่าต้องมีผลอะไรดีๆแน่ โอ้ยผลอะไรเนี่ยขายโอ้ย ผมเห็นผลทรายโอ้มันแพงมากโอ้จ้าจอและผมเห็นผลที่มันดีแต่แม่งโคตรแพง แล้วผมก็บินมาที่เกาะลิงไอ้ลิงจ๋อ ผมภาวนาได้อย่างเดียวคือสุ่มผลได้ผลดีๆแต่ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองนั่นเงินไม่พอ โอ้โหพระเจ้าไม่โคตรเป็นใจเลยผมกดอีกครั้งเพื่อยืนยันแต่รู้สึกว่าเงินผมมันจะขาดอีกเยอะเลย โอเคผมไปฟาร์มมาแล้วตัวนี้มันก็แค่ไก่ตัวหนึ่ง ตีผมไม่เข้าแล้วสินะ แล้วผมก็ได้ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ผมได้ตามหาบอสบาร์กี้แต่ผมไม่เห็นอ้อผมเห็นแล้วมันมายืนแอบอยู่ตรงนี้นี่หว่าผมรู้สึกว่าผมต้องเปิดก่อนเพราะอาจารย์ผมเคยบอกไว้ว่าเปิดก่อนจะได้เปรียบเสมอ อาจารย์ของผมนั่นก็คือพี่โตโล อืมสะบัดตูดไปทีนึง อืม โอเคบอสครึ่งหลอดแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่มี damage เลยเพราะผมยังเวลน้อยอยู่ผมต้องเรียนรู้จากพี่โตอีกเยอะแยะ กด skill ไป สะบัดตูด หลบ skill แต่มันยังยังไงก็หลบไม่ได้อะไรวะเนี่ยบาร์กี้ แรงจังวะ อืมอืมเอาเอาเกือบแตก โอ้บินโคตรช้า skill ก็ไม่มาโอ้ผมจะตายหรือไม่ผมรู้สึกว่าเออผมตาย Nice เยี่ยม ต้องแก้แค้นผมรู้สึกว่าผมต้องแก้แค้นกลับไปแก้แค้นกันตายซะบาคลีไม่ใช่บาร์กี้นี่แม่ไม่ใช่บาคลีตายไปซะเออ ข้าขอซ้อมศพเจ้าหน่อยละกัน อาจจะพี่พี่โตเคยบอกไว้ว่าซ้อมศพคือสิ่งที่ดี ก็ผมได้ฟาร์มจนมือหงิกจนเวลผมหกสิบเอ็ดและผมก็ได้มาอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อมาแล้วเออช่างมันแล้วผมก็ได้มารับ quest ตีไปเรื่อยๆผมต้องรู้สึกว่าผมต้องตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆสมองอันชาญฉลาดของผมได้รู้สึกว่าผมต้องฟาร์มแบบสามร้อย ไอ คิว นั่นคือคือหลอกล่อพวกมันมาแล้วผมก็ได้ตีทีเดียวตีไป นี่เหรอ damage เก้าสิบโคตรเบา หนึ่ง ผมรู้สึกได้ว่าผมต้องเปลี่ยนเกาะแล้วไม่ได้เปลี่ยนเกาะไปทำอะไรนะครับไปสุ่มผลนั่นเองเพราะรอบก่อนเราไม่มีตังค์นั่นเอง รอบนี้เราจะได้ภาวนาอย่างเดียวครับคือได้ผลดีๆ ผมรู้สึกได้เลยว่าผมจะเกลือ ผมเห็นใครไม่รู้ผมต้องฆ่ารู้สึกบั่นไส้ ได้ตีไป เขาเกือบแตกแล้ว โอ้ฉันจะไม่ได้ save ฉันจะมาฆ่าคนนี้ทหารเรือเราไม่ชอบทหารเรือนั่นเอง ผมต้องฆ่าเขาเพราะว่า ผมเป็นโจรสลัดสลัดผลักไม่ใช่ โอ้ energy ผมก็ไม่พอ ยืนแอคนิดนึง บินบนขึ้นฟ้า ผมรู้สึกว่าเขาไปที่สุ่มผล คนตรงที่สุ่มผลเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าจะผมจะโดนลูกน้องเขาฆ่ากันหรือไม่ ผมรู้สึกว่าเขาวิ่งไปหาลูกน้องของเขา โอ้ energy ผมไม่พอ ต้องฟันเอาครับ เขาตีอะไรน่ะ อ๋อ เขาตีอีกคน ผมรู้สึกว่ามีคนเจม โอ้ ผมแตก กูตาย ผมโดนค่าหัวหนึ่งล้านแปดค่า โอ้ชิต นี่เหรอ ค่าหัวเยอะน่ะ ผมรู้สึกว่าผมต้องไปอีกรอบนึง อ้ายฉันมาถึงแล้ว เกาะนี่สินะ ที่ฉันตายค่าหัวหนึ่งล้านแปด ฉันจะมาแก้แค้นอีกรอบ ไม่รู้ใครจะฆ่าใครนะ เปิดก่อนได้เปรียบหรือได้บูดไหมไม่รู้ไหม ปล่อยไป skill ไปก่อน damage ก็โคตรเบา โอ้เมื่อกี้ผมปล่อย damage ไปไม่มีใครตายงั้นเลยหรือ รู้สึกว่าคนนี้จะถึกแปลกๆ หรือ damage ของผมไม่มีเออผมตายกูแตก ไม่เป็นไรผมจะไปอีกรอบ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มหมั่นไส้เขาแล้ว ผมต้องบินไปอีกรอบนึง ถ้าผมตายรอบนี้ ผมว่าผมจะเลิกแล้ว ผมจะฟาร์มต่อดีกว่า เพราะว่ากูตายหลายรอบแล้ว แล้วผมก็ถึงเกาะลิงอีกครั้ง ผลแซงนี่มันดีอะไรขนาดนี้ เดินทางได้สะดวกมาก แต่ damage โคตรเบา ผมจะไม่มาฆ่าใคร ผมจะสุ่มผลยืนแบบนิ่งๆ เพราะว่าผมกลัวผมกลัวโดนเขาฆ่า โอ้ นี่มันผลลูคลี่ เอ้ย ไม่ใช่ลูฟรี โคตรกาก ไอ้นี่ก็ขอผล เอาไปซะ ผลกากขนาดนี้ เจ้ายังเอางั้นหรือ ผมรู้สึกว่าผมไม่ฟาร์มต่อดีกว่า ไม่ ผมรู้สึกว่าผมต้องฆ่าคนนี้ก่อน ผมมีนามว่าเปิดก่อนได้บูด พี่โตเคยสอนไว้ ปล่อย skill ไป เฮ้ย damage ไม่เข้ามึงเลยหรือ อันนี้แค่เหยียบเฉยๆนะ แทบแตก เอาตก เอาตกน้ำตกน้ำกด skill ไป เรียบร้อย กูตาย เออ ผมว่าผมฟาร์มต่อดีกว่า ใช่ครับ ผมฟาร์มต่อดีกว่า อืม ฟาร์มต่อดีกว่าครับ ไม่เป็นไร ไปสุ่มผลมาแล้ว ฟาร์มต่อครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะ คลิปอาจจะไม่สนุกมากนะครับ แต่ก็ทำเพื่อความสนุกให้น้องๆดูนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วย เดี๋ยวเจอกันภายใน part หน้า อยากให้มี part หน้านะครับ ขอคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์พอครับอ่ะถ้าถึงสองร้อยไลค์นะ พี่ทำ อี พี สามนะครับผมนะ ขอบคุณมากสำหรับการดูนะครับนะ ผิดพลาดอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่คือภาคครั้งแรกในชีวิตพี่นะครับผมนะ ไปแล้วบ๊ายบาย